สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเรียงข้อมูลใน Excel ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ 4 วิธีด้วยกันนะครับ ในข้อมูลตัวอย่างเนี่ยผมมีคำนำหน้ามีชื่อมีนามสกุลแล้วก็มีอายุนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเรียงข้อมูลกันดูนะครับ วิธีแรกที่จะแนะนำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่สามารถเรียงได้ทีละคอลัมน์เท่านั้นนะครับอย่างเช่นผมต้องการเรียง ข้อมูลตามอายุนะครับ จากน้อยไปหามากนะครับ ก็คลิกที่เซลล์ใดก็ได้ในคอลัมน์อายุนี้นะครับ เสร็จแล้วมาคลิกที่แท็บ Data นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่มคำสั่ง Sort and Filter นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม A ถึง Z แล้วก็ Z ถึง A มีอยู่ 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแรกเนี่ยใช้สำหรับเรียงจากน้อยไปมากนะครับลองคลิกดูนะครับจะเห็นว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกเรียงใหม่แล้วจากน้อยไปมากตามอายุนะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ Z to A เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเรียงจากมากไปน้อย เรียงตามข้อมูลในคอลัมน์ที่เราเลือกนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเราเลือกเป็นอายุ ก็จะเป็นการเรียงอายุจากมากไปน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่มันสามารถเรียงได้ระดับเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเรียงหลายระดับได้ ถ้าเราต้องการเรียงหลายระดับนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้คำสั่งนี้นะครับคำสั่ง sort ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือเลือกข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการนำมาเรียงนะครับ จากนั้นคลิกที่แท็บ Data นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มคำสั่ง sort ตรงนี้นะครับ ในหน้าต่างคำสั่ง sort นี่นะครับ ถ้าข้อมูลของเรามีหัวตาราง อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยครับ มันมีหัวตารางอยู่ ก็คือคำนำหน้ามีชื่อสกุลแล้วก็อายุตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊ก ที่ตัวเลือกนี้นะครับ My Data Has Header ตรงนี้นะครับ แล้วตรง sort by เนี่ยมันก็จะมีชื่อคอลัมน์ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ข้อความตรงหัวคอลัมน์เนี่ยจะไม่ถูกนำมาเรียงด้วยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ข้อมูลของเราไม่มีหัวคอลัมน์แบบนี้นะครับ สมมุติว่าแถวแรกก็เป็นชื่อคนเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันไม่มีหัวคอลัมน์เราก็ติ๊กตัวเลือกนี้ออกนะครับ แล้วตรง sort by เนี่ยก็จะเป็นคอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C คอลัมน์ D ไปนะครับ ในตัวอย่างผมมีหัวตารางนะครับ ก็ติ๊กเลือกตัวเลือกนี้ไว้นะครับ ทีนี้มาดูที่แถวแรกนะครับ sort by นะครับ เราจะเรียงตามอะไรก่อนก็เลือกได้เลยนะครับ ในตัวอย่างผมจะเรียงอายุก่อนก็เลือกเป็นอายุนะครับ ทีนี้ตรง sort on เนี่ยนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรมาเรียง เราจะเรียงตามอะไรนะครับ ในตัวอย่างเราจะเอาค่าที่เก็บอยู่ในเซลล์นั้นๆมาเรียงนะครับ ก็เลือกเป็น cell value ไปเลยนะครับ ในส่วนของ order ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ เป็น smallest to largest แล้วก็ largest to smallest นะครับ ถ้าต้องการเรียงจากน้อยไปมากก็เลือก smallest to largest นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเรียงจากมากไปน้อยก็เลือก largest to smallest นะครับ อันนี้ผมจะเรียงจากน้อยไปมากก็เลือกเป็นตัวเลือกนี้นะครับ ทีนี้ในตัวอย่างของเราเนี่ยนอกจากเรียงตามอายุแล้วเนี่ยเราจะมาเรียงตามชื่อด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเรียงตามอายุจากน้อยไปมากแล้วเนี่ยในกลุ่มคนที่มีอายุเท่ากัน ให้เรียงจากชื่อด้วยนะครับ เราก็สามารถทำได้การคลิกปุ่ม add level ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถวเพิ่มขึ้นมาตรง then by นะครับ ก็คือเมื่อเรียงตามอายุแล้วจะเรียงตามอะไรต่อนะครับ ก็คลิก ผมจะเรียงตามชื่อก็คลิกเป็นชื่อไปนะครับ sort on นะครับ ก็เลือกเหมือนเดิม cell value นะครับ แล้วก็ order by ถ้าเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ มันจะเป็น A to Z แล้วก็ Z to A นะครับ ถ้าต้องการเรียงจากน้อยไปมากก็คลิกเลือกเป็น A to Z แต่ถ้าต้องการเรียงจากมากไปน้อยก็เป็น Z to A ถ้าต้องการเพิ่มคอลัมน์ที่จะนำมาเรียงก็สามารถคลิกปุ่ม add level ไปได้อีกนะครับ แต่ในตัวอย่างผมจะเอาแค่นี้พอนะครับ เรียงตามอายุจากน้อยไปมาก แล้วก็เรียงตามชื่อจากมากไปน้อยนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคได้เลย ก็จะได้ข้อมูลที่เรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียงตามอายุก่อนนะครับอายุน้อยสุดอยู่ก่อน แล้วก็จะเรียงตามชื่อ ในคอลัมน์ชื่อเนี่ยเราบอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อย ก็คือในกลุ่มคนอายุเท่ากันเนี่ยให้คนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษรท้ายๆมาอยู่ก่อนนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเรียงข้อมูลแบบหลายระดับด้วยคำสั่ง sort นะครับ วิธีที่ 3 ที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้ฟังก์ชัน sort นะครับ เป็นการเขียนสูตรนะครับ การใช้ฟังก์ชัน sort เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นการเรียงด้วยคอลัมน์เดียวเหมือนกับการใช้ปุ่มคำสั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนสูตรใช้ฟังก์ชัน sort ดูนะครับผมจะเขียนสูตรที่เซลล์นี้นะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน sort แบบนี้นะครับ วงเล็บเปิด argument ตัวแรกที่ต้องระบุก็คือ array หมายถึงชุดข้อมูลที่เราจะนำมาเรียงนะครับ ก็ระบุเป็น A2 ถึง D20 ตามช่วงข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็คอมมาทีนี้ argument ตัวที่ 2 sort index นะครับ เป็นการระบุว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหนมาเป็นเงื่อนไขในการเรียงนะครับ ในตัวอย่างผมจะเรียงตามอายุนะครับ ก็เป็นคอลัมน์ที่ 4 เพราะฉะนั้นก็ระบุเป็นเลข 4 ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คอมมาทีนี้ argument ตัวที่ 3 นะครับ sort order เป็นการระบุว่าจะเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย ถ้าจะเรียงจากน้อยไปมากก็ระบุเป็นเลข1นะครับ แต่ถ้าจะเรียงจากมากไปน้อยก็ระบุเป็นลบ1นะครับ ในตัวอย่างข้อมูลผมเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้ว ผมจะเรียงจากมากไปน้อย ก็ใส่ค่าเป็นลบ1ไปนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บไปเลย enter นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เรียงลำดับใหม่นะครับ โดยเรียงจากอายุเนี่ยนะครับ จากมากไปน้อยตามที่เราต้องการนะ ตามที่เราเขียนไว้ในสูตรนั่นเองนะครับ วิธีที่ 4 ที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้ฟังก์ชัน sort by นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใช้ฟังก์ชัน sort นะครับ เราใช้ฟังก์ชัน sort ในการเรียงข้อมูล มันสามารถเรียงได้คอลัมน์เดียวก็คือระดับเดียวนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการเขียนสูตรเพื่อเรียงข้อมูลแบบหลายระดับ อย่างเช่นเรียงอายุก่อนแล้วก็มาเรียงชื่อด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน sort ได้ แต่สามารถใช้ฟังก์ชัน sort by ได้นะครับผมจะเขียนสูตรนะครับ เท่ากับเรียกใช้ฟังก์ชัน sort by นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดไป argument ที่ต้องระบุตัวแรกเป็นชุดข้อมูลที่จะนำมาเรียงนะครับ ก็ระบุไปเลยนะครับ A2 ถึง D20 นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ ทีนี้ argument ตัวถัดมา by array 1 นะครับ ให้เราระบุว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหน เราจะเอาข้อมูลในคอลัมน์ไหนมาเรียงก่อนนะครับสำหรับ argument ตัวนี้ให้ระบุเป็นช่วงข้อมูลนะครับ ในตัวอย่างผมจะเรียงอายุก่อนก็เลือกเป็น D2 ถึง D20 ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คอมมาทีนี้ sort order 1 นะครับ ก็คือชุดข้อมูลชุดแรกที่เราเอามาเป็นเงื่อนไขในการเรียงเนี่ย เราจะเรียงแบบไหนนะครับ ค่าที่ระบุได้มีอยู่ 2 ค่า เลข 1 เป็นเรียงจากน้อยไปมาก เลขลบ1เป็นเรียงจากมากไปน้อยนะครับ อันนี้ผมจะเรียงจากมากไปน้อยก็ใส่ลบ1ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ argument ตัวถัดมาก็คือ by array 2 หลังจากเรียงด้วยอายุแล้วเนี่ย เราจะเรียงด้วยอะไรอีกไหมนะครับ ผมจะเรียงตามชื่อนะครับ ก็ระบุเป็นช่วงข้อมูลไปนะครับ ชื่ออยู่คอลัมน์ B นะครับ ชื่อแรกอยู่ที่แถวที่ 2 ชื่อสุดท้ายอยู่แถวที่ 20 เพราะฉะนั้นก็ให้ระบุเป็นช่วงข้อมูลเป็น B2 ถึง B20 แบบนี้นะครับ แล้วก็คอมมาทีนี้ argument ตัวถัดมา sort order ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย ผมจะเรียงจากน้อยไปมากก็ใส่เลข1ไป แล้วก็ดูว่าเราต้องการที่จะเอาคอลัมน์ไหนมาเรียงอีกหรือเปล่านะครับ ในตัวอย่างผมพอแค่นี้นะครับ เรียง 2 คอลัมน์ คือเรียงอายุก่อนแล้วก็เรียงชื่อนะครับ ก็ปิดวงเล็บไปได้เลย แล้วก็ enter ไปนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เรียงใหม่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ข้อมูลต้นฉบับเรียงตามอายุจากน้อยไปมาก แต่ว่าข้อมูลที่เราเขียนสูตรไปสักครู่นี้เราเรียงตามอายุจากมากไปน้อย แล้วก็ในช่วงคนที่อายุเท่ากันเนี่ยให้เรียงตามชื่อด้วย ก็คือจากน้อยไปหามากแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเรียงข้อมูลในโปรแกรม Microsoft Excel 4 วิธีที่ผมนำมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ลองนำไปปรับใช้กับงานของท่านดูนะครับ สวัสดีครับ